สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้ม ตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมช่วงนี้รับชมทันข่าว สิบห้านาฬิกากันสักครู่ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมชงครม.เศรษฐกิจแก้ไขปัญหาหนี้สินเสริมสภาพคล่อง เอส เอ็ม อี จ่อคุมเข้มสินค้าสงวนสิทธิ์พร้อมจะตั้งชุดเต็มเหนี่ยวตรวจสอบโรงงานมลพิษ นายธนากรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดเผยว่าการประชุมนัดแรกครับได้หารือถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรวมถึงการแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนทั้งเรื่องหนี้สินและการเสริมสภาพคล่อง อาร์ ที เอส เอ็ม อี ซึ่งขณะนี้ได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากส่วนการสกัดกั้นสินค้าที่เข้ามาสวมสิทธิ์ซึ่งทะลักเข้ามาเป็นจำนวนมากนั้นก็จะต้องมีการก็จะต้องมีแพลตฟอร์มเข้าไปตรวจสอบย้อนหลังว่าสินค้าเหล่านั้นผลิตในประเทศไทยหรือเป็นสินค้าสวมสิทธิ์เพราะจะมีผลในเรื่องของภาษีซึ่งสินค้าที่ทะลักเข้ามาจะต้องมีมาตรการที่คุมเข้มขณะเดียวกันในช่วง สี่ เดือนนี้ที่จะเข้าสู่ช่วงไฮซีซั่นสำหรับการท่องเที่ยวจะต้องดูแลเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โดยเฉพาะการเผาอ้อยที่จะต้องมีการคุมเข้มเพิ่มมากขึ้นครับนอกจากนี้ยังชูการดำเนินงานของกระทรวงอุตสาหกรรมที่ได้แต่งตั้งชุดเต็มเหนี่ยวซึ่งมีหน้าที่เรื่องการบังคับใช้กฎหมายและการบังคับใช้มาตรการต่างๆกับโรงงานที่สร้างมลพิษในประเทศไทยอีกด้วย พันเอกเดชาธรสายหยุดรองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจชายานุภาพและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแถลงเหตุยิงการปะทะกันระหว่างกำลังพลหน่วยเฉพาะกิจชายานุภาพและคาราวานลำเลียงยาเสพติดที่บริเวณตำบลม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่สืบเนื่องจากช่วงค่ำที่ผ่านมาครับกำลังพลชุดปฏิบัติการลาดตระเวนจากกองร้อยทหารม้าที่สามหน่วยเฉพาะกิจชายานุภาพกองกำลังผาเมืองออกลาดตระเวนพื้นที่แนวชายแดนโดยพบกลุ่มคนต้องสงสัย สามถึงสี่ คนแบกกระสอบเป้ดัดแปลงเดินเท้าเข้ามายังบริเวณแปลงสวนกุหลาบบ้านขอบด้งตำบลม่อนปิ่นซึ่งเมื่อเจ้าหน้าที่แสดงตัวเพื่อขอตรวจค้นกลุ่มคนดังกล่าวกลับใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่จนเกิดเหตุปะทะยิงกันเกือบสิบนาทีครับคุณผู้ชมหลังเกิดหลังเหตุการณ์สงบลงเจ้าหน้าที่ทหารทุกนายปลอดภัยและพบกระสอบเป้ถูกทิ้งไว้ที่จุดเกิดเหตุสองใบโดยภายในมียาบ้าจำนวน สองแสนหนึ่งหมื่น เม็ดจึงนำของกลางทั้งหมดส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรฝางดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะ ซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
อื้อหื ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่มอร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียวเข้มข้นเข้าเนื้อเพราะทุกจานมีเรื่องราว
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพเนื้อต้องไม่แข็งไปไม่นิ่มไปกินแล้วอร่อยติดใจ โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้นคิดถึงนายห้างเพ็ง
กลับมารับชมทันข่าวอีกครั้ง สิบหกนาฬิกาสำหรับช่วงนี้สวัสดีครับ